สวัสดีครับ วันนี้แจ็คจะพามาทำขนมปังกรอบไส้มันฝรั่งชีส สูตรนี้ไม่ต้องใช้เตาอบ ขนมปังด้านนอกกรอบไส้ชีสยืดเยิ้ม มีรสชาติอร่อย เด็กๆชอบ ไปดูส่วนประกอบกันได้เลยครับ แป้งสาลีอเนกประสงค์ หนึ่งร้อย กรัม นมจืด หกสิบ กรัม เนยจืดละลาย สิบห้า กรัม เกลือป่น หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชา มันฝรั่ง หนึ่ง หัว สองร้อย กรัม น้ำตาลทราย หนึ่ง ช้อนโต๊ะ มายองเนส สอง ช้อนโต๊ะ มอสซาเรลล่าชีส ชนิดขูดเส้น สองร้อย กรัม เริ่มทำกันได้เลยครับ ขั้นตอนแรกให้เราเตรียมกะละมังผสมมา ใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์ลงไป ตามด้วยนมจืด เนยจืดละลาย และสุดท้ายเกลือป่น ใช้ไม้พายค่อยๆตะล่อมแป้งนะครับ พอตะล่อมแป้งได้แบบนี้แล้วก็ใช้มือนวดได้เลย ก่อนทำอาหารทุกครั้งก็อย่าลืมล้างมือให้สะอาดด้วยนะครับ พอเรานวดแป้งผ่านไปห้านาทีก็พอได้แล้วครับ แล้วให้เราใช้พลาสติกใสมาแรปไว้ พักแป้งไว้หนึ่งชั่วโมง ระหว่างที่พักแป้งเราก็มาเตรียมในส่วนของไส้ขนม นำมันฝรั่งมาได้เลยครับ แล้วหั่นเป็นชิ้นๆ แจ็คก็ได้ตั้งน้ำไว้แล้ว พอน้ำเดือดให้เราลดไฟลงเป็นไฟกลาง นำมันฝรั่งที่เราหั่นไว้ลงไปต้มได้เลย สาเหตุที่เราหั่นมันฝรั่งก่อนก็เพื่อให้มันฝรั่งของเราสุกง่าย ต้มทิ้งไว้จนกว่ามันฝรั่งของเราจะสุกครับ พอสุกแล้วก็นำมาบด พอละเอียดดีแล้วให้เราใส่น้ำตาลทรายลงไป ตามด้วยมายองเนส แล้วคนให้เข้ากันครับ พอเข้ากันดีแล้วก็พักไว้ก่อน ตอนนี้แป้งของเราก็หมักครบหนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ แกะออกมาได้เลย รีดแป้งให้เป็นแผ่นกลมแล้วก็บาง แต่อย่าบางมากนะครับ ถ้าบางมากเนี่ย เวลาที่เรานำไปทอด แป้งเขาจะแตกได้ครับ ได้แผ่นแค่นี้ก็พอครับ นำชีสมาใส่ได้เลยครับ ตามด้วยไส้มันฝรั่งที่เราทำไว้ แล้วโปะหน้าด้วยชีสอีกชั้นหนึ่ง ดึงแป้งขึ้นมาปิดได้เลยครับ ดึงขึ้นมาจีบๆแบบนี้นะครับ ทำแบบนี้ให้รอบๆ แล้วก็จีบๆปิดๆแป้งไว้แบบนี้ พอได้แบบนี้แล้วก็ให้เราพลิกกลับด้าน แล้วก็รีดให้เขาแบนลง ค่อยๆนะครับ แบนได้แค่นี้ก็พอแล้วครับ อย่าให้เขาบางมาก ถ้าบางมากเนี่ย เวลาเรานำไปใส่ในกระทะ เขาจะแตกและชีสจะทะลักออกมาครับ ก็ให้เราตั้งกระทะจุดไฟใช้ไฟอ่อน ทาเนยบนกระทะด้วยนะครับ พอกระทะร้อนแล้วใส่ขนมปังลงไปได้เลย เน้นนะครับให้ใช้ไฟอ่อน ถ้าเราใช้ไฟแรงจนเกินไปเนี่ยด้านล่างของเขาจะไหม้ครับ แล้วเราก็แอบดูด้านล่างว่าเหลืองกรอบหรือยัง พอเหลืองกรอบได้ที่แบบนี้แล้วเราก็ทาเนยด้านบนได้เลย แล้วก็พลิกกลับด้านครับ โอ้พลิกกลับไปกลับมาได้นะครับ นี่พอแป้งของเราเหลืองกรอบได้แบบนี้แล้วก็ปิดแก๊สได้เลยครับ ร้อนๆอยู่เลยนะครับตอนนี้มาตัดกันได้เลยครับ อือหือ นี่นะครับ โหชีสยืดเลย ต้องทานตอนร้อนๆแบบนี้นะครับ จะได้ทานชีสยืดๆแบบนี้เด็กๆชอบครับ เดี๋ยวมาชิมกันดู อือหือ อืมอร่อยมากเลยครับ ขนมปังด้านนอกเขามีความกรอบไส้มีความหวานละมุน แล้วก็รสสัมผัสของชีสเนี่ยอร่อยมากๆเลยครับ อือหือทางบ้านลองไปทำตามกันดูนะครับ สูตรนี้ไม่ยาก สามารถทำกินหรือทำขายก็ได้ วันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ